เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งคนกันบ้างค่ะคุณแคนดี้รากแก่นนะคะเมื่อวันก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีโอกาสเดินทางมาที่ทางช่องของเราเนี่ยสัมภาษณ์สักนิดนึงเห็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลานชายเขาฮอตมากเลยนะหลานชายคนเล็กที่เป็นมือกลองเขาบอกแบบนี้นะตอนนี้เนี่ยค่ายเกาหลีเนี่ยรุมจีบเพียบเลยจะฮอตขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังจากคุณแคนดี้ค่ะ
คือไม่เคยพาแม่ออกไปไหนเลย นอกจากไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ แม่ตัวแม่เนี่ยจะเป็นคน safe ที่สุดในบ้านเรา save แม่ที่สุดในบ้านด้วยค่ะ ทุกครั้งที่เรามีความจำเป็นต้องออกจากบ้านเนี่ย เราจะปกติจะใส่ถุงมือหมดนะคะ ใส่ถุงมือเปลี่ยนหน้ากากตลอดเวลาฉีดแอลกอฮอล์ตลอดเวลา เราต้องรักตัวเราก่อนแล้วเราก็ ถึงจะดูแลคุณแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถึงบ้านปุ๊บก็คือถอดเสื้อผ้าอาบน้ำเลยทันที ไม่ออกบ้านถ้าไม่จำเป็นนะคะใครมาส่งของเนี่ยโอ้โหฉีดแอลกอฮอล์ชุ่มเลย แค่นี้ว่าวิถีชีวิตแบบนี้เป็นวิถีที่ควรทำให้เป็นปกติ อย่าเผลอ ล่าสุดเมื่อเช้าเห็นโพสต์ของพี่เอกพ่อน้องเอเอ ทางเกาหลีติดต่อมาให้ไปออดิชั่น ใช่จึงไม่ใช่ครั้งแรกด้วยน่าจะครั้งที่ 3 แล้วที่มีค่ายของเกาหลีติดต่อเข้ามาเรียกให้เอเอไปออดิชั่นนะคะ สภาวะไม่เอื้ออำนวยเลยโควิด <laughs> ไม่กล้าส่งไปแน่นอนนะคะก็คงต้องรอติดตามค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเปิดโอกาสเต็มที่ 100% อยู่แล้วล่ะให้ลูกได้เลือกในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาชอบ เพราะตอนนี้เขาก็เป็นมือกีตาร์ของวงโรงเรียนเหมือนกัน ก็คือไม่ได้ปิดกั้นเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูความปลอดภัยรอดูความเหมาะสมอะไรเงี้ย คนเล็กยิ่งหนักเลยนะ AI อ่ะ อายุเพียงแต่อายุเขายังไม่ถึงใช้ AA 15 คนเล็กเนี่ยจะ 12 13 คนนี้มือกลองเลยตั้งวงเองเลยรวมเพื่อนมาตั้งวงแบบคนนี้เหมือนแบบเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยเหมือนกงยู เหอหลานเหอหลานหลงหลาน <laughs> แต่คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาต้องจับตาม
ก็เรียกได้ว่าเฮอหลานเฮอหลานเนี่ยเพราะว่าหลานฮอตฮอตทั้งนั้นเลยนะคะความสามารถนะคะแหมเอาล่ะก็ต้องติดตามด้วยละกันว่าเป็นยังไง ส่วนเรื่องโควิด -19 เธอก็บอกว่ายังคงป้องกันอย่างดีนะคะก็พาคุณแม่ไปฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็แบบตัวเองบอกไม่กล้าไปไหนเพราะว่าด้วยความคุณแม่บานเย็นไงอยู่ที่บ้านเป็นสูงวัยและก็ต้องแบบว่า safe ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีละกันนะคะด้วยความเป็นห่วงด้วยเนี่ยสำหรับครอบครัวนี้และก็ทุกๆคนนะคะ